ยืน100 ปี100 ปี เชิญโยมเข้าประจำที่ครับเชิญทุกท่านเข้าประจำที่น้องๆวัฒนธรรมโยมจิตอาสามจรช่วยย้ายเก้าอี้กลับที่เดิมลูก
พรหมวชิระนายก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 ผู้เป็นประธานในพิธี พระเถรานุเถระพระคุณเจ้าที่เคารพ ทุกรูป พระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์เจริญชัยมงคล ในพิธีวางปริยัติพิธานเจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชสีมาท่านเจ้าคุณพระสุขุมธรรมการเจ้าคณะจังหวัดนคร การจัดพิธีต่างๆนี้คุณแม่ได้อำนวยความสะดวกให้ทุกเรื่องทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนพิธีและในเรื่องของ
ขอแจ้งโรงทานนะโยมนะตอนนี้โรงทานขอปิดก่อนโยมนะอย่าเพิ่งจำหน่าย เพราะว่าโยมรู้สึกบางท่านไม่มางานดังนั้นขอโรงทานเบรกนิดคือไม่เสิร์ฟครับเพราะว่าคอกาแฟนั้น ดื่มไม่เหมือน
มงคลซึ่งพิธีการสำคัญในวันนี้นะครับและนับมณฑลพิธีขนาดนี้เราได้รับความเมตตาจากพระมหาเถระนะครับนับตั้งแต่พระเดชพระคุณพระพรหมวชิระนายกที่ปรึกษาเจ้าคณะ
หลวงปู่ครับหลวงปู่อยู่ตรงนี้ครับ
นี้คุณแม่ก็จะได้
ท่านเจ้าคุณพระศรีหราชสมาจารมุนีรองเจ้าคณะจังหวัด
น้อมถวายปัจจัยในส่วนนี้ นะครับเพื่อ
อันนี้เงินปัจจัย 1.2 ล้านนะครับสองหลังนะครับที่ถวาย
นครราชสีมารองประธานดำเนินงาน นะครับ ท่านพระครูถาวรกิจจารักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอ
อันนี้สองหลังครับนี่สองหลัง
สองหลังนะครับ
สูงเนินวัดใหญ่สูงเนินซึ่งเป็นประธานในการจัดหาทุนสร้างกุฏิสงฆ์และในการพัฒนา
เป็นจำนวนเงิน 1,200,000 บาทนะครับหลังละ 6 ล้านบาท
พุทธมณฑลนครราชสีมานะครับในการพิธีในวันสนั่นนายเดชสิทธิ์บางขุนทดพร้อมครอบครัว
สิริพัฒน์ประยุทธ์นะครับรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าอาวาสวัดสว่างบุรพาราม
นางสำลีนาย
อยู่กับเจ้าภาพหลังที่หนึ่งนะครับ
จิรพัฒน์พิรมชมพร้อมครอบครัว
นายแพทย์ชัดชายคุณแม่อรุณดวงดีเด่นนะครับ
อนุโมทนากับเจ้าภาพกุฏิหลังที่
คุณหมอชัดชายอดีตโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ
9 มูลนิธิแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนิน
เอง
คุณตาถม
คุณแม่ครับอยากจะสอบถามว่าวันนี้
คุณยายลอยดังใหม่ นายไพฑูรย์นางมาลัยสดใส
เป็นพิธีสำคัญในพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างกุฏิสงฆ์ทั้งหมด10 หลังด้วยกัน
นายสมพงษ์นางมาลีสดใส นายสุรพลนางวรรณพรฟักทองและนายธงชัยดังใหม่
คุณแม่มีแรงบันดาลใจมีความศรัทธาอย่างไรครับจึงได้
พร้อมทั้งขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพกุฏิหลังที่ 10นะครับมูลนิธิ
นำคณะศิษยานุศิษย์มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างครั้งนี้ครับและวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรครับ
แม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนิน
วันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจเพราะว่าชีวิตของเราเกิดมาครั้งแรกหรือครั้งเดียว
คุณวราพรเมืองโคกสูงพร้อมศิษยานุศิษย์ ของแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับ
เราไม่รู้ว่าชาติต่อไปเราจะได้เกิดอีกหรือเปล่า
นี่นะครับเป็นรายนามรายชื่อสายบุญ
แต่เราก็เลยว่าเห็นตรงนี้
ที่จะได้รับการจารึกไว้ในผืนแผ่นดินแห่งนี้ว่าท่านเป็นผู้ที่เริ่มสร้างพุทธมณฑลนครราชสีมาแห่งนี้
ได้สร้าง พุทธมณฑล คนแรก ต้องการคนแรก
นะครับเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่
สาธุครับแม่ครับสมปรารถนา
นะครับซึ่งคุณแม่ทองดีเลื่อนสูงเนินเนี่ยท่านเป็น
แล้วก็จะมีคน แรกต่อๆไปเรื่อยๆ
ครับ
สาธุชนผู้ที่มีใจบุญใจกุศล
ถือว่าคุณแม่เป็นปฐมฤกษ์เนาะ
ในพื้นที่อำเภอสูงเนินเนี่ยท่าน
ใช่
เป็นผู้ริเริ่ม
ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์
ใช่
นะครับถือว่าเป็นผู้นำ
พระพุทธ
ใช่
อย่างสำคัญเลย
ศาสนาคณะสงฆ์อำเภอสูงเนินนะครับวัดวาอารามต่างๆรวมไปถึง
วันนี้คุณแม่เห็นบรรยากาศทั้งคณะสงฆ์และ พุทธศาสนิกชนมาร่วมงานมีความรู้สึกอย่างไรครับ
สถานที่ราชการโดยเฉพาะโรงพยาบาลนะครับ
ดีใจ ดีใจว่าศาสนาเรานั้นจะยั่งยืนยาวนาน
ท่านมีความ คิดว่าการช่วยเหลือโรงพยาบาลนี่ก็สำคัญนะครับ
สาธุ ครับด้วยแรงอธิษฐานคุณแม่มีการอธิษฐานอย่างไรเป็นพิเศษไหมครับ
เพราะว่าเมื่อครั้งที่ท่านได้บริจาค เงินส่วนตัวของท่านนะที่ลูกศิษย์ลูกหาท่านให้มาเนี่ยช่วยในเรื่องของโควิดครั้งแรกเลยที่มีผู้ป่วยของโรงพยาบาลเนี่ยท่านก็ตั้งใจท่านพูดว่าชีวิตคนนั้นสำคัญที่สุดกว่าสิ่งใดเราพอช่วยได้เราก็จะช่วยเท่าที่มีโอกาสนี่คือปณิธานแห่งความเลื่อมใสศรัทธาในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเพราะนั้นพุทธมณฑลนครราชสีมาแห่งนี้ไตรรัตนาศีลนะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาเจ้าหน้าที่จะทำหน้าที่ในการเชิญเทียบปัจจัยเครื่องไทยธรรม นะครับและก็โดยการประสานงาน
ครับคณะสงฆ์อำเภอสูงเนินนะครับโดยการนำของพระเดชพระคุณท่านพระครูถาวรกิจจารักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับ ร่วมกับศิษยานุศิษย์นะครับแล้วก็มูลนิธิแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับ กับเจ้าภาพอำเภอสูงเนินนะครับวันนี้ถวายก่อน5หลังนะครับ3 ล้านบาทนะครับ ในวันวางศิลาฤกษ์นะครับ
อะหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเจ้าหน้าที่พระพุทธศาสนาจังหวัด มารอที่หลวงพ่อพรหมสองท่านนะครับ ทุกท่านโปรดว่าตามอิมานิ มะยังพันเต จตุปัจจยะ ทานานิ สัปริวารานิ สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมานิ จตุปัจจยะ ทานานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย อันเป็นเครื่องหมายแทน ปัจจัยสี่ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ จตุปัจจัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว โปรดนำไป เพื่อการก่อสร้างกุฏิสงฆ์ จำนวน10 หลังณพุทธมณฑล จังหวัดนครราชสีมา แห่งนี้เพื่ออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล แก่บุพการีชน ผู้มีพระคุณ ที่ล่วงลับไปแล้ว มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย เพื่ออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล แด่ญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดถึงทวยเทพ เทวดาทั้งหลาย สัพพวิญญาณทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณีณสถานที่แห่งนี้ด้วย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความสำเร็จ ความเจริญอย่างยิ่ง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ขอพระสงฆ์ท่านนั้นได้รับสาธุพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับสา ธุ ขอเชิญคุณแม่และตัวแทนเจ้าภาพกุฏิสงฆ์หลังละหนึ่งท่านนะครับมาถวายปัจจัย
โยมที่เป็นเจ้าภาพที่มากับคุณยายแม่ชีเนี่ยมา
มาถวายปัจจัยที่หลวงพ่อพรหมนะครับ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอใดที่นำปัจจัยมาเข้าถวายที่หลวงพ่อหะโต สัมมา ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเจ้าหน้าที่พระพุทธศาสนาจังหวัดมารอที่หลวงพ่อพรหมสองท่านนะครับ ทุกท่านโปรดว่าตามอิมานิ มะยังพันเต จตุปัจจยะ ทานานิ สัปริวารานิ สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมานิ จตุปัจจยะ ทานานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย อันเป็นเครื่องหมายแทน ปัจจัยสี่ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ จตุปัจจัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว โปรดนำไป เพื่อการก่อสร้างกุฏิสงฆ์ จำนวน10 หลังณพุทธมณฑล จังหวัดนครราชสีมา แห่งนี้เพื่ออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล แก่บุพการีชน ผู้มีพระคุณ ที่ล่วงลับไปแล้ว มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย เพื่ออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล แด่ญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดถึงทวยเทพ เทวดาทั้งหลาย สัพพวิญญาณทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณีณสถานที่แห่งนี้ด้วย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความสำเร็จ ความเจริญอย่างยิ่ง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ขอพระสงฆ์ท่านนั้นได้รับสาธุพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับสา ธุ ขอเชิญคุณแม่และตัวแทนเจ้าภาพกุฏิสงฆ์หลังละหนึ่งท่านนะครับมาถวายปัจจัย
โยมที่เป็นเจ้าภาพที่มากับคุณยายแม่ชีเนี่ยมา
มาถวายปัจจัยที่หลวงพ่อพรหมนะครับ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอใดที่นำปัจจัยมาเข้าถวายที่หลวง
อันนี้หลวงพ่อแก้งครับผมหลวงพ่อแก้งผมมาครับ
นิมนต์เจ้าคณะอำเภอก่อนครับนิมนต์เจ้าคณะอำเภอก่อนครับ ท่านพระครูปัญญาให้เจ้าภาพมาหนึ่งหลังครับมาถวายกับคุณแม่นะครับขอเชิญ โยมไม่ต้องถอดรองเท้านะไม่ต้องถอดรองเท้าโยมครับไม่ต้องถอดรองเท้า
หลังที่หนึ่ง
คุณแม่ไม่ว่าใจครับไม่ได้ถอดรองเท้าไม่ว่า
คุณหมอชาติชายดวงดีเด่นคุณแม่อรุณดวงดีเด่น
ไม่ว่าคุณทศ
หลังที่หนึ่งครับ
นิมนต์พระสงฆ์ถวายแล้วพระสงฆ์ถอยนิดหนึ่งนะครับเชิญคุณแม่ทองดีพร้อมด้วยเจ้าอากุฏิสงฆ์ทั้ง10
แล้วก็
หลังนะครับตัวแทนหลังละหนึ่งท่าน โยมนั่งลงนั่งลง คุณแม่อธิษฐานหน่อยคุณแม่อธิษฐานหน่อยอธิษฐานดังๆให้หลวงพ่อได้ยิน
อันนี้2,400,000 บาทนะครับถวายก่อนสี่หลังนะครับ
ลูกขอบารมีองค์พระเจ้าจงรับลูกเป็นนิวัตปฏิตะอนาถาลูกศิษย์ลูกหาของท่านทุกคนบรรลุสปฏิอนาถาปราขอคุณดูกาวเชติอนาถาปัจจัยนี้ถวายแก่พระสงฆ์อุณดูกาวายชุปิติกราถาตรกาสร้างกุณิการตะอุเทพุทธมณฑลขอให้เงินกุณิกาวชาวันนี้มีแค่3 ล้านแล้วต่อไปก็ขอให้กุณิกาวเช เงินนั้นมาเรื่อยๆเป็นพันพันล้านด้วยเธอ
สาธุ โยมถอยไปนิดหนึ่งถอยไปนิดหนึ่ง ถอยไปนิดหนึ่งโยมนั่งตรงนั้นแหละถอยนิดหนึ่งมอบให้ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้รับแทนและเจ้าหน้าที่
วันนี้มอบก่อน 3ล้านบาทนะครับ
โยมสาธุพร้อมกันนะ
3ล้านบาท5หลังก่อนนะครับเบื้องต้นมอบ5หลังก่อนนะครับ
พ่อจังหวัดมอบให้สำนักพุทธครับรับไปพ่อครับ ขอประกาศเพื่อคณะสงฆ์โปรดทราบคณะศิษย์ของคุณแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินทำบุญวันนี้เป็นเบื้องต้นจำนวนทั้งสิ้น 2,400,000 บาท3 ล้านพระครูบอกผิดเสียหายเลยเนี่ย ไม่ใช่นั่นนี่ผมเสียหายเลยเอามาโยม3 ล้าน 3 ล้านสาธุ เนี่ยผมเสียหายเลย ครับ
หายไป600,000